Mango Mojito
รีบออกมาเร็วแม่ฉันทำต๊อกโบกีเราไว้ให้กลับไปกินที่บ้านนะ
อ้าวมินจีออกมาข้างนอกแล้วนี่เอง
อ๋อ
<laughs>
เออนั่นใครเหรอ
อ๋อทักทายสิจาดูเขาชื่อนูรีเพื่อนที่โรงเรียนสอนเปียโนวันนี้ฉันต้องตรงไปโรงเรียนเปียโนเลย
อ๋อ เฮ้ยก็ช่วยไม่ได้แฮะงั้นฉันไปส่งหน้าโรงเรียนแล้วกัน
ทำไงดีเราจะซ้อนจักรยานไปด้วยกัน
เอ๊ะ
รีบไปกันเถอะมินจีเดี๋ยวได้ไปสายกันพอดี
ได้เลยจาดูขอโทษจริงๆนะวันนี้ขอไปก่อนแล้วกัน
อ่าถ้างั้นต๊อกโบกีล่ะ
เรียนเสร็จแล้วถ้าไปได้จะไปนะ
ฮะอะไรของยายนั่นมีรักสามเส้าบ้าจริงอ๋อเลยเวลาเรียนพิเศษแล้วนี่ฮะ <laughs> ฮัลโหลมินจีเหรอ
จาดูคงไม่ได้ยังรอฉันอยู่หรอกใช่ไหม
อะ
ฉันยังอยู่โรงเรียนเปียโนนูรีขอให้ฉันอยู่ช่วยดูเขาซ้อมที่จะไปแข่งน่ะ
มินจี
อ๋อ
ครูบอกว่าให้วางสายและรีบไปหาครู
โอเคเข้าใจแล้วเออขอโทษนะจาดูเจอกันพรุ่งนี้
เอ๊ะ เออเออนี่มินจีมินจีมินจีทำไมดังตู้ตู้น่ะมินจี
เป็นอะไรเขาวางไปแล้วถือไว้ทำไมพี่โง่
เจ้าแข่งเปียโนเหรอใครเขาสนกันล่ะก็แค่เปียโนไหมเรื่องเครื่องดนตรีฉันก็ไม่แพ้ใครหรอกเฮ้ยฉันน่ะเป่าขลุ่ยเก่งจะตายเหอะตอนเป่าขลุ่ยฉันเต้นท่าขาปูไปด้วยก็ได้
โธ่พ่อก็อยากเลี้ยงลูกให้ดีแต่ลูกก็โตตามใจตัวเอง
อะวันนี้ไปเรียนเปียโนอีกแล้วเหรอวันนี้ไปทำไมอ่ะเมื่อวานก็ซ้อมแล้วนี่
นูรีเขาชวนฉันไปแข่งเปียโนด้วยนะฉันเลยอยากจะไปซ้อมด้วยอะนะ
เอ่อถ้าถ้างั้นฉันไปด้วยเออฉันกำลังอยากเรียนเปียโนอยู่พอดีนะวันนี้ฉันกะจะไปดูถ้าโอเคก็จะลงสมัครเรียน
ฮะ ฮะจริงเหรอไหนว่าแม่ไม่ให้เรียนแม่อนุญาตแล้วเหรอดีจังเลย
เออ
แม่ หนูอยากเรียนเปียโนบ้างอะ
แม่มีเงินที่ไหนกันเอาแม่ไปขายแลกเงินเลยดีไหมฮะ
จินซอนมีเปียโน
หนูชื่อจาดูใช่ไหมจ๊ะ เคยเล่นเปียโนมาก่อนไหมลองดีดโน้ตโดหน่อยสิ
ค่ะ เออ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 โอ้ยโอ้โห โอ้โหมึน
ตายจริงคงไม่เคยเล่นเลยสินะเออนี่นูรีครูจะไปเอาหนังสือเรียนมาช่วยสอนเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
จริงด้วยนูรีเขาเล่นเปียโนเก่งให้นูรีสอนเธอเยอะๆไปเลย
อะ
อ๋อเอาเงินก็ได้เราวางมืออีกทีสิฉันจะสอนโดเรมีฟาให้
เชอะฉันก็เคยเรียนเมโลเดียนพวกเรื่องพื้นฐานฉันก็พอรู้
เออ เอ้ย
อืม
อ้าจะดูแย่แล้วสิเอ้ยขอดูหน่อยเป็นอะไรไหมทำไมไม่ระวังอ่ะฝามันหนักมากรู้ไหม
เจ็บ หนูดีเธอตั้งใจทำใช่ไหมฉันเห็นนะ
พูดแบบนั้นได้ยังไงอะ
อุ๊ย จาดูเล่นเปียโนครั้งแรกมันก็พลาดได้นะ
ยายนั่นตั้งใจไปเตะฝาครอบตั้งหาก
คุยอะไรกันทำไมไม่ซ้อมล่ะไปนั่งดีๆเร็ว
ค่ะคุณครู นี่มินจีฉันจะเล่นตรงที่ยากที่สุดให้ฟังอยากฟังไหม
อะ
ว้าวเธอเล่นเก่งสุดๆเลย
เอ๊ะ
ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนสนามแข่งเขาให้เธอสมัครละก็แค่คนโนเนม
คนโนเนม
หนูดีคนโนเนมก็เพราะดีไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไรฉันก็ไม่สนรักชื่อเชยออกเบอร์นั้น
ว่าไงนะพูดจบหรือยัง
เออ ใช่แล้วจาดูพอได้แล้วฉันขอโทษแทนจาดูนะขอโทษหายโกรธนะนะ
เออ เชื่อเขาจริงๆเลยฉันจะยอมอดทนไปเห็นแก่หน้ามินจีเข้าใจไหม นูรี ฉันจะไปฟ้องแม่
จะไปแล้วเหรอโชคดีล่ะ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วยังร้องหาแม่อีกเป็นเพื่อนกันแกล้งกันแปลกตรงไหนเธอว่าไหมมินจี
จาดูที่เธอตั้งใจหาเรื่องนูรีแบบนั้นน่ะมันแย่มากนะ
อาหาเรื่องอะไรไม่ใช่แบบนั้นก็ฉันเห็นเขาแกล้งอวดใส่หน้าฉันว่าเล่นเปียโนเก่งก่อน
นูรีเขาไม่ได้อวดแต่เขาแค่ซ้อมเธอเข้าใจผิดเอง
เออ เอ้ย
ฉันคิดว่าที่เธอทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะ
เออ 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 ฉันเป็นเพื่อนรักเธอนะทำไมเข้าข้างเขา ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงเธอคงไม่ เธอคงไม่
คนชื่อมินจีนะทำไมอยู่ๆไปสนิทกับเขาอะ
อะ
อืมถามแปลก เพราะช่วงนี้จางมีมาเรียนเปียโนไม่ได้ไง ไปเรียนคนเดียวเบื่อแย่
เอาจริงด้วย ช่วงนี้จางมีมาเรียนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เหตุผลนั้นมันก็ใช่ ฐานะที่บ้านกับเสื้อผ้าอยู่ในระดับที่พอรับได้อยู่ แถวเนี้ยน่ะ มีพวกจนๆอยู่ตั้งเยอะ
แต่ว่าเดิมทีมินจีสนิทกับคนหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ หน้าตาตลกตลกอะ
ชเวจาดู เดี๋ยวยายนั่นก็ถูกเทแล้วแหละ ยอมให้ชเวจาดูแกล้งหน่อย เดี๋ยวมินจีก็เลิกคบกับยายนั่นก่อนเอง
งั้นถึงแม้ว่าจางมีกลับมา เธอก็ไม่คบจางมีแล้วเหรอ
ไม่รู้ มินจีน่ะเป็นคนดีเกิน มีเรื่องให้ใช้ประโยชน์เยอะ จะทิ้งก็เสียดายอยู่นะ
หน่อย
อะไรเนี่ย
เธอโดนจับได้แล้ว
ชชเวจาดู
ฉันดูออกตั้งแต่แรกแล้ว ฉันจะลากเธอไปหามินจีแล้ว
ลากไปหาแล้วยังไง จะแฉฉันงั้นเหรอ เธอคิดว่าจะชนะฉันได้เหรอ
เฮ้ยในที่สุดก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วอ้าว อ้าย เฮ้ย
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดู
อยู่เดี๋ยวนี้นะ อยู่เดี๋ยวนี้ ดาวขึ้นแล้ว มินจี มินจี
อ๋อจาดู มีเรื่องอะไรเหรอ
ตายแล้วหวัดดีน่าไปโดนอะไรมา มีเรื่องอะไรเหรอ
มินจี เธอไม่สิ เราโดนยายนี่หลอกอะตอนไปทำธุระให้แม่ ฉันได้ยินยายโนเนมนี่คุยกับเพื่อนจนหมดเลย
เรื่องอะไรเหรอ เรากำลังทำการบ้านกันอยู่เลยอะ
ยายนูรีน่ะเข้าหาเธอเพราะจะหลอกใช้เธอชั่วคราวแล้วก็จะทิ้ง แล้วก็พูดว่ายอมทิ้งเพื่อนที่เคยสนิทด้วยได้
มินจี ฉันขอโทษนะ ฉันแค่อยากจะสนิทกับเพื่อนเธอบ้างนะ จาดูก็คงเกลียดฉันจริงๆ ถึงขนาดแต่งเรื่องขึ้นมา
อะว่าไงนะ
ขนาดนี้แล้ว ฉันว่าฉันไปดีกว่านะมินจี ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
<laughs> เข้าใจภาษาคนสักทีนะ ไปเลย โชคดีนะ ช่วงนี้ระวังหลังให้ดีๆล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เออ
จาดูฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆนะ
เอ๊ะ
นูรีน่ะเขาบอกว่าอยากจะสนิทกับเราจริงๆแต่ว่าเธอเอาแต่ด่านูรี
ด่าอะไรกันฉันก็แค่พูดตามที่ได้ยินเมื่อกี้ตอนอยู่ที่ตลาดนูรีเขา
ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอมีเพื่อนที่ดีอีกคนฉันไม่มีทางทำแบบนี้แน่อย่างน้อยฉันก็จะพยายามสนิทกับเพื่อนคนนั้นดู
โอเคเข้าใจแล้วงั้นฉันก็จะลองคบเพื่อนใหม่ดู ฉันจะลองทดสอบด้วยว่าเธอจะทำดีกับเพื่อนฉันแค่ไหนเชียว
ว่าไงนะ
ทำการบ้านดีๆล่ะถึงยังไงยายนั่นก็ลอกของเธอมินจี
เฮ้ย
แบล เออ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่
ตามมาให้ได้
หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมเนียมมันสามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์
นารีของกินเล่น
โอ้ย
เอาล่ะเราจะซ้อมวิ่งสามขาสำหรับงานแข่งกีฬาสี มัดขากับคู่แล้วมาต่อแถวนะ
<laughs>
เธอสองคนยืนทำอะไรรีบผูกรีบมายืนด้านหน้า
คุณครูคะคราวนี้หนูขอลองวิ่งกับคนอื่นบ้างนะคะ
ฮะคนอื่นที่ไม่ใช่จาดูเหรอ
อะไร
อะไร
อะไรขึ้น
เออจาดูด้วยเหรอ
ค่ะคราวนี้หนูก็อยากวิ่งกับคนอื่น
อะไรมีเรื่องแบบนี้ด้วย
เป็นไปได้ไง
เพราะคนชื่อนูรีอะไรนั่นเหรอ
นี่จาดูวิ่งไปก่อนได้ยังไงหนึ่งสองให้วิ่งไปตอนสองสิ
ขอโทษนะกับบินจีเราออกตัวตอนหนึ่งน่ะมันชินไปแล้ว
โอเคคราวนี้ต้องวิ่งเหมือนแข่งจริงนะไปได้หนึ่งสอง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  โอ๊ยเจ็บมากไหม
อ๋อ
ไปนะ
เฮ้ยไม่นะ ขอโทษนะมิจีฉันน่ะเป็นเพื่อนของเธอที่ชอบเธอมากกว่าใครพอมีคนมาใกล้เธอฉันก็เลยรู้สึกไม่ดีขึ้นมาล่ะ
ฉันก็ขอโทษนะจาดูฉันไม่เข้าใจเธอแถมยังผิดหวังในตัวเธอด้วยอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยฉันเหงามากเลยยอมเจ็บเพราะเธอแบบนี้ก็ยังดี มิจี
คนอย่างพวกเธอก็แบบนี้แหละนึกว่าจะมีประโยชน์ซะอีก
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
Mango Mojito
흘러가는 시간 지나가는 오늘.